ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมองหานะคะไม้เซลฟี่ หรือว่าไม้กันสั่นนะคะ ในการถ่ายทำคลิปหรือว่าอยากได้ภาพสวยๆคลิปสวยๆที่ไม่สั่นนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีนะคะ 2x6 Smartphone Gimbal นะคะ มานำเสนอส่วนหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็คือ 2x6 Smartphone Gimbal นะคะ ก็คือรูปร่างเขาจะเป็นอย่างนี้นะของยี่ห้อนี้นะคะ ZhiyunSmoothX นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ คือจะบอกว่า เขาสวยมาก สีสวยมากนะคะ สีเขาจะมี2สีนะคะ จะมีสีขาวแล้วก็สีเทาตัวนี้นะคะ โอเค นี่นะคะ ภายในกล่องก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็มีแค่นี้เนาะ แล้วก็อุปกรณ์การใช้งานนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น หัวชาร์จเขานะคะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานเด้อ จะบอกว่าคู่มือการใช้งานของเขานะคะ มีเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะ แต่จะบอกว่าถ้าดูคลิปนี้จบแล้วคู่มือก็ไม่จำเป็นนะคะ จะบอกให้วันนี้นะคะเราจะพูดภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะ เอาแบบให้เข้าใจง่ายนะคะ ถึงวิธีการใช้งานของเขานะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่57ยูโรนะคะ แฟนเราสั่งมาให้ทาง AliExpress นะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs> ที่เมืองไทยก็คือแบบว่าเขาใช้กันไปเยอะแล้วแต่อีฉันไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาเจอตัวนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ใช้ไม้เซลฟี่ธรรมดาปกติทั่วไปเนาะ ก็คือใช้ในการทำคลิปนะคะ ถือไปถือมานะคะ มันก็จะได้ภาพที่ สั่นๆหน่อยนะคะ แต่พอมาเจอตัวนี้นะคะ จะบอกว่าปลื้มใจมากนะคะ วิธีการใช้งานของเขานะคะ คือไม่ยากเลยนะคะ นี่นะคะ ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าจะใช้งานนะคะ แรกๆก็อาจจะงงนิดนึงนะคะ ก็ หมุนตัวนี้ออกมานะคะ สามารถหักตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็ดึงปุ๊บนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันก็หมุนมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทำเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยเด้อ นี่เห็นไหม นะคะ แต่เขาก็จะไม่ยาวมากนะคะ แต่ตรงฐานนี้นะคะ เขาไม่มีไอ้ฐานมาให้เนาะ แต่เราสามารถซื้ออุปกรณ์แยกได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ไปหา ซื้อเป็นขาตั้งแบบนี้นะคะ มาแล้วก็สามารถหมุนเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำเป็น ขาตั้งนะคะ เหมือนกับว่าเวลาเราจะทำคลิปนะคะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ปุ่มแต่ละปุ่มเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะโอเคค่ะ ในปุ่มนี้นะคะมันก็จะเป็น ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มไหนอะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม เปิดปิดนะคะเราก็จะทำการ เราก็จะสามารถรู้ได้นะคะว่า แบตเตอรี่เราเหลือมากน้อยแค่ไหนนะคะจะบอกไว้เลยนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการใช้งานนานๆพกหา power bank นะคะไว้ด้วยตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่าอันนี้นะคะเขาสามารถใช้งานได้นานประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะถ้าเกิดแบตหมดนี่นะคะเพื่อนๆไม่สามารถใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะไม่ control นะคะ นี่นะคะ และนี่นะคะก็เป็นปุ่มนะคะซูมเข้าซูมออกนะคะซูมเข้าซูมออกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่ บังคับให้ตัวกล้องนะคะมันอยู่ในแนวนอนหรือแนวตั้งนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นโหมดปุ่มบังคับให้กล้องหมุนซ้ายหรือหันซ้ายหันขวานะคะ นี่นะคะคือปุ่มใช้งานเขาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะโอเค ส่วนการใช้งานไม้ gimbal ตัวนี้นะคะเพื่อนๆนะคะจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดนะคะแอป ZY Kami นะคะมานะคะ ทำการดาวน์โหลดมาจากแอป Play Store นะคะแล้วก็ทำการติดตั้งเขาซะนะคะให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะโดยที่เราจะ Connect โทรศัพท์กับ ไม้ gimbal ตัวนี้นะคะเขาจะ Connect ผ่านบลูทูธนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเขาเลยค่ะ มาค่ะเราจะมาเริ่ม Connect โทรศัพท์กับไม้ gimbal นะคะนี่นะคะเริ่มแรกนะคะ เราก็ วางกล้องไปในทางนี้นะคะเห็นไหมเขาจะมีหัวลูกศรให้นะคะ ปกติเราทำคลิปนะคะเราจะ ใส่เป็นแนวนอนแต่ว่ามันปรับเป็นแนวตั้งได้ตรงนี้เราจะมีปุ่มข้างๆใช่ไหมเห็นไหมแต่ว่าตัวนี้เขาออกแบบมาดีนะคะมันจะมีเป็นร่องตรงนี้นะคะเนี่ย มันจะไม่กดทับปุ่มตรงกลางของเรานะคะคือดีมาก เราต้องวางกล้องให้อยู่ใน แนวนอนในแนว ให้เป็นตรงกลางนะคะเนี่ย เราต้องปรับให้เขาอยู่ตรงกลางอันนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะตั้งให้เป็นแนว นี้แล้วเราก็จะเปิด ปุ่ม power นี่เขาก็มาแล้วนะจ๊ะเห็นไหม หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ connect กับ CY Kami นะคะโหมดนะคะ รอแป๊บหนึ่งเด้อ นี่แล้วเราก็ไปที่รูปภาพนะคะ รูปภาพปุ๊บ นี่เนาะ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้ใช่ไหมปุ่มสีแดงนะคะ จะเปลี่ยนจาก วิดีโอเป็นรูปภาพนะคะ เปลี่ยนจากรูปภาพเป็นวิดีโอนะคะ แบบนี้จะเป็นวิดีโอนะคะ นี่คือเป็นวิดีโอแล้ว แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนกลับไปเป็นรูปภาพเราก็กด2ครั้งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันกับวิดีโอเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราใส่ขาตั้งแป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะคะเขาไม่ได้มีมาให้นะ เราต้องไปซื้อแยกต่างหากนะคะ นี่ เสร็จปุ๊บนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะปรับให้เขาเป็นแนวตั้งนะคะ ถ้าเกิดใครชอบถ่ายแนวตั้งนะคะ ให้กดปุ่มสีดำนะคะ ข้างๆสีแดงนะคะ ถ้าเกิดมันไฟมันกระพริบแบบนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมไฟมันจะกระพริบนะคะ มันยังไม่ connect อันนี้เราต้องกดอีกหนึ่งครั้ง นี่มันก็จะ connect เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดปุ่มนี้ นี่2ครั้งนะคะ มันก็จะกลับไปเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็กดอีก2ครั้ง ก็กลับไปเป็นแนวนอนนะคะ แต่ทีนี้เราอยากให้เขาโฟกัสหน้าเราใช่ไหม แบบว่าเราหันไปทางไหนเขาก็จะหันตามนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม อ้าว กดผิด เอาใหม่ เอาใหม่ นี่นะคะ แล้วมันจะเป็นปุ่ม3ตัวนะคะ แล้วก็มันจะมีวิดีโอ gimbal แล้วก็ทั่วไปนะคะ เราก็จะไป ที่โหมด gimbal นะคะ มันจะมีแบบว่าเฮ้ยฉากเดินหรือฉากวิ่ง ถ้าฉากวิ่งเราก็ต้องใช้ฉากวิ่งนะ เวลาเราวิ่งมันจะได้แบบว่า อยู่ในโหมดนั้นมันอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ช้า มันจะได้แบบว่าภาพมันจะได้ไม่ต้องสั่นมากนะคะ ค่ะในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็น โหมด ความเร็วนะคะของจอย เวลาเราจะให้เขา connect กับหน้าเราเนาะ มันจะมีแบบหันไปกับ หันเร็ว หันช้า หันปานกลางนะคะ ให้เราวาดภาพ ตรงหน้าจอเราอย่างนี้นะคะ เนี่ย เรายังไม่ได้ใช้ ถ่ายวิดีโอ นี่นะเรากดเข้ามาที่ปุ่มวิดีโอแล้วเราก็ นี่กิมบอล หันเร็วนะคะเราก็ทำวาดอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บเราใช้นิ้วเราวาดไปตรงหน้าเรานะพอเราหันมาอย่างเงี้ยเห็นไหมกล้องมันก็จะหันตามเราเห็นปะ เห็นปะ นี่นะคะก็คือมันหันตามเรานะคะอันนี้เวลาเราจะเดินไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะหันตามเราคือมันดีมากเลยนะคะเหมือนกับว่าเราไม่ต้องมาเสียเวลาแบบอุ้ย หันกล้องตามมุมที่เราจะเดินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเนี่ยเขาหันตามวัตถุที่ เราโฟกัสไว้นะคะ เสร็จนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากจะตัดต่อวิดีโอนะคะในนี้เขาก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเพื่อนๆนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า เฮ้ย ไปหาแอปอื่นเพื่อที่จะมาตัดต่อนะคะที่นี่เขามีแอปเพื่อที่จะตัดต่อให้โดยเฉพาะเลยนะคะก็คือเดี๋ยว แค่เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่
It's huge.
ตอนที่เราเข้ามาด้านหน้าเลยใช่ไหมเข้ามาที่แอปใช่ไหมแล้วก็เข้ากดเข้าไปที่ปุ่มบวกนะคะแล้วก็กดสร้างตรงวิดีโอนะคะกดสร้างตรงวิดีโอเสร็จปุ๊บมันก็จะหมุนติ้วติ้วเพื่อที่จะรอนะจ๊ะรอ ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกวิดีโอนะคะที่เราต้องการจะตัดต่อนะคะ คลิกไปเลยเลือกไปเลยวิดีโอหรือรูปภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราจะตัดต่อนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะมีในโหมด กดเล่นดูนะคะหรือว่า ใส่เพลงนะคะใส่ช่วงขั้น เวลานะคะ ว่าเราจะ เปลี่ยนช่วงขั้นเราจะเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างงี้นะคะเสร็จปุ๊บแล้วก็กด เสร็จปุ๊บแล้วก็กดโอเค เราจะทำแบบนี้ไปจนทุกอันที่เราต้องการนะเสร็จแล้วเราสามารถใส่เพลงนะคะ ใส่เพลง
That's where you go in and use that bathroom. What I really think the highlight on this master suite is the bathroom. The master bathroom has dual vanities, one for a nightly makeup setup, really getting natural light.
ใส่เพลงนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นตัวหนังสือนะคะเราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะคะเราก็จะพิมพ์นะคะ
There's a dual bowl, the one thing that's
เขามีฟอนต์ให้เลือกด้วยนะถ้าเราพิมพ์มาแล้วเนาะเขาก็มีฟอนต์ให้เราเลือก เสร็จปุ๊บ เราเลือกสีตัวหนังสือได้ด้วยเด้อ นะคะ เสร็จ กดโอเคแล้วทีนี้นะคะ แล้วก็ลองกดเล่นดูได้นะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ทำการโพสต์หรือว่า ทำการโพสต์นะคะ มันก็จะบันทึกลงในโทรศัพท์ให้เรานะคะ แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับแบบว่ายังไม่อยากตัดต่อเองเนาะนะคะ เราก็เข้าไปที่ CY Kami เหมือนเดิม ZY Kami เหมือนเดิมนะคะ แล้ว เราก็ไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ เสร็จปุ๊บมันจะมีโหมด อยู่ตรงวิดีโอนะคะ เลื่อนไปนะคะ มันจะมีทั้งถ่ายภาพนะคะ มีทั้ง ถ่ายแบบ smart นะคะ ใส่แบบ smart ก็คือ เขาจะแบบว่า ถ่ายให้เราเลยอัตโนมัติ คือเราแค่กดปุ่มตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็เลือกเข้าไปในโหมดที่เราต้องการ แล้วกล้องมันก็จะทำการถ่ายภาพให้เราเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะคะ ก็ ลองไปหามาดูเนาะ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถามว่า ตัวเนี้ยถามว่า connect มันจะ connect แล้วก็ใช้ไอในโหมดที่แบบว่าให้เขาหันตามเรานะคะ คือมันจะใช้ได้แค่เฉพาะในแอปของ คู่กับไม้นี้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้ได้กับกล้องธรรมดากับโทรศัพท์นะคะ ก็คือ สามารถ ถามว่ามันสามารถ control ให้หันซ้ายหันขวาได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าจะให้มันหันตามเราเหมือนที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่ได้นะคะ ต้องใช้กล้องกับของแอปเขาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าความละเอียดมันจะต่ำกว่ากล้อง จากมือถือของเรานะคะ แต่ถ้าเป็นกล้องหน้านี้จะแบบว่าได้สูงสุดแค่พันเท่าไหร่วะ 1080 นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกล้องหลังนี่คือได้ถึงได้เป็น 4K นะคะ แต่ว่าถ้ากล้องหน้านี่ไม่ถึงนะคะ กล้องหน้าคือแบบว่าความละเอียดจะต่ำกว่ากล้องปกติทั่วไปนะคะ ก็แต่ว่ามันสามารถ ปรับให้แบบว่า หน้าผิวสวยหน้าใสนะคะ ก็คือปรับแต่งสีได้ภายในตัวเลยนะคะ อันนั้นก็คือข้อดีของเขานะคะ ค่ะแล้วจะบอกว่านะคะ อันนี้นะคะเขาเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักนะคะ น้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ สามารถนะคะพกพาได้อย่างสะดวกเลยนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ นี่นะคะเป็นกระเป๋าเนาะ ก็คือใส่กระเป๋าโทรศัพท์ได้นะคะ ลิปสติกอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แบบว่าออกไปถ่ายรูปกับเพื่อนเก๋ๆนะคะ ใส่ไปแบบนี้ได้นะคะ พอจะใช้งานก็แค่ นะคะ นี่ มันง่ายมาก พกพาสะดวกจริงๆนะคะ นี่นะคะ ใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ด้วยเนาะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าแบตหมดนะคะ ก็คือหมดสิทธิ์นะคะ ก็ต้องใช้แบบมือนะ ดังนั้นนะคะ แค่ 3 ชั่วโมงเราคงไม่ได้ไปใช้อะไรเยอะแยะหรอกเนาะ แต่ว่าถ้าอยากได้ภาพสวยๆ นิ่งๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ 2x6 Smartphone Gimbal นะคะ ZhiyunSmoothX นะคะ ไปหาตำกันได้นะคะ เราซื้อมาจากAliExpress ออนไลน์นะคะ 57 ยูโรเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ไทยนะคะ เราเห็นราคา 1,990 นะคะ เห็นคนอื่นเขาก็รีวิวกันเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วตัวนี้เราเพิ่งได้มานะคะ เราก็เลยอยากจะมา รีวิว ให้เพื่อนๆที่ติดตามเราอย่างเงี้ย เผื่อใครแบบว่า อยากได้ไม้เซลฟี่หรือว่า ไม้กันสั่นนะคะ ที่จะนำไปใช้งานในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ 1,990 นะคะ หาลองดูในออนไลน์กันเนาะ นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ลองไปหาตำกันนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนี้นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ZhiyunSmoothX ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ